สวัสดีครับ มาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดมาคัส แรชฟอร์ดครับแหมก็ยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับ ล่าสุดเอเจนต์ของทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดดี บินไปที่อิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คาดว่าจะไปหาข้อสรุปกับทางด้านเอซีมิลานเป็นหลัก ถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่ายูเวนตุสให้ความสนใจด้วยก็ตามนะครับ และฝั่งของเอซีมิลานนี่คนที่อยู่เบื้องหลังดีลนี้นะครับ ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับสลาตัน อิบราฮิโมวิชนั่นเองครับ นี่ก็ถือว่าเป็นตำนานของเอซีมิลานนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดยังไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับ นับตั้งแต่ที่โดนตัดชื่อออกไปนะครับ เกมล่าสุดก็ไม่มีชื่อนะครับ ฝั่งของรูเบน อมรินบอกว่ามีปัญหาอาการป่วยครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ชื่อเขาเกมที่เสมอกับทางด้านลิเวอร์พูลไป เอซีมิลานนี่คือต้องการที่อยากจะขอยืมตัว มาคัส แรชฟอร์ดนะครับในตลาดหน้าหนาวนี้ และอย่างหนึ่งฝั่งของมาคัส แรชฟอร์ดนี่ก็ดูเหมือนนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเขาก็พร้อมแล้วนะครับที่จะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตาม The Express นะครับมีการระบุนะครับว่าสลาตัน อิบราฮิโมวิชนี่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการเจรจาระหว่างเอซีมิลานกับฝั่งของทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดครับ โดยสลาตัน อิบราฮิโมวิชในเวลานี้นี่ก็เป็น senior advisor ให้กับทางด้านเอซีมิลานนะครับเขาเคยค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประสบความสำเร็จเราจำกันได้ดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แฟนบอลปีศาจแดงนี่หลงรักเป็นอย่างมากครับ ทำงานร่วมกันกับทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดตอนนั้นพอสลาตันออกไปนี่ใครๆก็บอกนะครับว่า มาคัส แรชฟอร์ดนี่น่าที่จะก้าวขึ้นมานะครับแทนที่ของทางด้านอิบราฮิโมวิชได้แต่ที่ไหนได้ครับปรากฏว่าพอนานเข้านานเข้าผลงานของมาคัส แรชฟอร์ดนี่ไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะครับ ก็เลยมีข่าวอย่างที่เราทราบกันนะครับแล้วตอนนี้ฝั่งของเอซีมิลานนี่ก็ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือรอว่าเอเจนต์ของทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดจะสรุปรายละเอียดสัญญาส่วนตัวกับฝั่งของเอซีมิลานได้หรือเปล่า นอกเหนือจากเอซีมิลานนะครับที่ตอนนี้น่าที่จะเป็นเต็งหนึ่งไปแล้วนี่ก็ยังมีข่าวว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ต้องการที่อยากจะขอยืมตัวทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดไปใช้งานจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนี้ด้วย ท็อตแนมฮอสเปอร์นี่สถานการณ์ก็ไม่ดีนะครับไม่ได้แตกต่างกับเราสักเท่าไหร่เลยแม้และดูเหมือนว่าฝั่งของทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดอาจจะพิจารณานะครับรับข้อเสนอของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ได้เพราะว่าเขาก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องย้ายออกจากอังกฤษด้วย ทางเลือกนี่ตอนนี้มาเยอะเหลือเกินครับสำหรับทางด้านมาคัส แรชฟอร์ด เรื่องราวของทางด้านคอบบี้ไมนูนะครับกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาทันทีเลยแถมฝั่งของทางด้านโคพาเมอร์นักเตะของเชลซีนี่มาจุดกระแสด้วยนะครับ ไปกดไลค์ในอินสตาแกรมรูปที่ทางด้าน ไมนูเนี่ยใส่เสื้อของเชลซีนะครับแหมก็มีการตัดต่อนะครับแล้วก็ทางด้านโคปาเมอร์นี่ก็ไปกดไลค์ด้วยทั้งคู่นี่ก็นักเตะทีมชาติอังกฤษเหมือนกันนะครับก็เคยทำงานร่วมกันครับในแคมป์ทีมชาติ แล้วทำไมสาเหตุอะไรครับที่ทำให้อยู่ๆคอบบี้ไมนูนี่จึงไม่สบอารมณ์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ตัดสินใจครับจากนักเตะที่ยังไงก็ไม่ขายตอนนี้กลายเป็นอีกนักเตะอีกหนึ่งคนแล้วครับที่แมนยูพร้อมที่จะขายออกจากทีมครับตอนนี้นี่คือตอนใครใครนี่คือขายหมดเลยแหละสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้นะครับขอให้ได้เงิน เบื้องลึกเลยนั่นก็คือว่า ทางด้านคอบบี้ไมนูนี่คือเขากำลังมีการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่อยู่ใช่ไหมครับแล้วฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เชื่อนะครับว่าข้อเสนอที่แมนยูยื่นให้นี่ก็น่าที่ทำให้คอบบี้ไมนูเนี่ยต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรต่อไปแต่ปรากฏว่า ฝั่งของคอบบี้ไมนูไม่สบอารมณ์สิครับเพราะว่าเขาต้องการที่อยากจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ 200,000 ปอนด์ซึ่งสถานการณ์ของแมนยูในเวลานี้นี่ไม่สามารถจะให้ได้อยู่แล้วนะครับการที่จะมาอัพค่าเหนื่อยให้กับนักเตะโหเพิ่มขึ้นมาถึง10เท่าแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่คงจะไม่ใช่วิสัยที่เซอร์จิมเนี่ยจะมาทำครับเพราะว่าตอนนี้นี่รัดเข็มขัดทุกสิ่งทุกอย่างก็ในเมื่อไม่สามารถจะคุยเรื่องสัญญากันใหม่ได้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาไม้แข็งเลยก็พร้อมเหมือนกันนะที่จะปล่อยทางด้านคอบบี้ไมนูออกจากทีมครับถ้าหากได้ราคาที่น่าสนใจเชลซีนี่ก็แหมมาเร็วเลยนะครับก็ให้ความสนใจต้องการอยากจะได้ทางด้านคอบบี้ไมนูครับ ตอนนี้ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเหลือนักเตะชุดปัจจุบันเนี่ยกี่คนครับที่ว่าเตรียมพร้อมสำหรับในซีซั่นหน้าครับเพราะว่าตอนนี้จะว่าไปแล้วนักเตะทุกคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมครับที่จะถูกขายออกจากทีมครับ ทางด้านการ์นาโชนะครับอีกหนึ่งนักเตะวัยรุ่นนะครับที่มองว่าเป็นอนาคตของทีมตอนนี้ก็เตรียมที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับและ เขาต้องการที่อยากจะย้ายกลับไปอยู่กับทางด้านแอตเลติโกมาดริด ก่อนหน้านี้นี่เขาเคยเป็นอะคาเดมี่ของทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้ก็ขอกลับไปอยู่ที่สเปนดีกว่าครับ โดยทางด้าน TBR Football นะครับออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้ความไม่แน่นอนนี่มันปกคลุมเต็มไปหมดแล้วนะครับ อนาคตของทางด้านการ์นาโชก็มีการพูดถึงด้วยเช่นกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมจะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมด้วย โดยฝั่งของทางด้านการ์นาโชนะครับมีการระบุนะครับว่าเขาก็อยากที่จะย้ายออกจากทีมด้วยในขณะที่แอตเลติโกมาดริดยังคงให้ความสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับเจ้าหนูคนนี้ครับกำลังจับตาดูสถานการณ์ของทางด้านการ์นาโชอย่างใกล้ชิด โดยนักเตะชาวไอร์นามีความรู้สึกนะครับว่าเขาไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีจากทางด้านรูเบนอมรินครับอมรินก็มองนะครับว่าเขานี่ไม่เหมาะครับกับระบบ 3-4-3 ก็เลยทำให้การ์นาโชดีช่วงหลังๆนี่ มักจะหลุดไปเป็นตัวสำรองนะครับ เกมสุดท้ายที่เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็คือเกมที่แมนยูแพ้กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป3-2นะครับแล้วก็กลับมามีชื่อเกมที่พบกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ ทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับในฐานะนักเตะตัวสำรองก็ช่วยให้ทีมนี่สามารถที่จะเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทางด้าน TBR ฟุตบอลนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ขัดขวางนะครับถ้าหากทางด้านการ์นาโชต้องการที่อยากจะย้ายออกจากยูไนเต็ด การ์นาโชนี่ยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงปี 2028 นะครับนี่ก็เพิ่งจะมีการขยายสัญญากันไปครับเมื่อเดือนเมษายนปี 2023 แมนยูก็กำลังพิจารณาข้อเสนอที่จะมีเข้ามานะครับว่าจะได้ราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ 115 เกมนะครับของการ์นาโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาทำไปทั้งหมด 23 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเร่งให้ทางด้านอัลนัสเซอร์ทีมของเขานี่มาเซ็นสัญญาคว้าตัวคาซิมิโร่ให้ได้ครับในตลาดหน้าหนาวนี้แม่ขนาดสัญญาของคริสเตียโนโรนัลโดยังไม่มีความคืบหน้านะครับนี่ก็ใกล้จะหมดสัญญากับทางด้านอัลนัสเซอร์แล้วด้วยนะสำหรับทางด้าน CR7 ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ต้องการที่จะให้สโมสรนี่ไปดึงคาซิมิโร่อดีตเพื่อนซีสมัยอยู่ที่เรอัลมาดริดเนี่ยมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็เคยทำงานร่วมกันช่วงสั้นๆนะครับตอนที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดอะมิเรอร์ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีก็พร้อมจะปล่อยทางด้านคาซิมิโร่ออกจากทีมอยู่แล้วอัลนัสเซอร์น่าจะเป็นตัวเต็งมากที่สุดแล้วล่ะครับในการที่จะได้นักเตะวัย 32 ปีคนนี้ครับ มีการยื่นค่าเหนื่อยให้กับฝั่งของคาซิมิโร่พิจารณาด้วยแล้วนะครับบอกว่าอยู่ที่ราวๆสัปดาห์ละ 650,000 ปอนด์โอ้ได้มากกว่าที่รับกับแมนยูในเวลานี้ซะอีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความหวังนะครับคือว่าถ้าหากสามารถปล่อยคาซิมิโร่ออกจากทีมไปได้นะครับไม่ว่าจะไปในรูปแบบไหนก็ตามปล่อยทางด้านมาคาร์ฟอร์ดในรูปแบบของการยืมตัวนะครับหรือว่าขายนักเตะอีกสักคน2คนออกจากทีมไปได้นี่ทีนี้มันก็จะมี gap มีช่องว่างครับให้แมนยูเนี่ยสามารถที่จะกระโดดเข้าไปในตลาดการซื้อขายแล้วสามารถที่จะหาซื้อนักเตะตามที่รูเบน อมรินต้องการเข้าสู่ทีมได้ครับก็อย่างน้อยยังพอจะมีหนทางนะครับในการที่จะเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวนี้ครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดี